สี่เรื่องของบิวกิ้นหนุ่มใน พีพีปิดแผง ที่ฮือฮาข้ามประเทศ หลังจากมีโมเมนต์สุดหวานออกสื่อไปสำหรับคู่จิ้นสุดน่ารักบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์หรือที่เรียกกันติดปากว่าบิวกิ้นพีพีก็ทำแฮชแท็กพีพีปิดแผงพุ่งติดเทรนด์ชั่วพริบตาและในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มบิวกิ้นกันค่ะ หนึ่ง เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หนึ่ง เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี บิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัสสรัตนกุล เกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด บี การศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ปัจจุบันกำลังศึกษาที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ เป็นเดือนของคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กีฬาที่ชื่นชอบคือฟุตบอล และนอกจากนี้มีความสนใจในการร้องเพลงด้วย สอง เส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิง เป็นนักแสดงในสังกัดดาวบางกอกจากการแนะนำของก้องปิยะ เสวปิกูล ซึ่งหลังจากที่นั้นก็ได้มีการเริ่มต้นการแสดงอื่นๆตามมา และก็มีงานถ่ายแบบเดินแบบถ่ายโฆษณาพิธีกรในรายการต่างๆ ทางช่อง YouTube และ Good Day Official จนเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง มีแฟนคลับติดตามทั้งในต่างประเทศ และเคยได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประเภทละครโทรทัศน์เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปลรักฉันด้วยเธอ สาม ผลงานด้านการแสดง เคยแสดงหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าเขานั้นจะได้เล่นเรื่องไหนได้รับบทบาทอะไรก็ตีบทแตก เป็นที่ชื่นชอบของคนดูจนบางครั้งมีแฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เช่น ซีรีส์เรื่องแปลงรักฉันด้วยใจเธอประกบคู่กับพีพีกฤษฏ์เคมีดีนะจนแฟนคลับขอจิ้นมาถึงทุกวันนี้ Please เสียงเรียกวิญญาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ ผลงานในฐานะนักร้อง นอกจากจะมีผลงานแสดงก็ยังมีผลงานเพลงอีกด้วย เช่น รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว กีดกัน ไม่ปล่อยมือ ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม แปลไม่ออก โคตรพิเศษ เกาะในใจ You are my everything คิดไม่ออก หลอกกันทั้งนั้น ไม่ปล่อยมือ เป็นต้น และล่าสุด เก้า กันยาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ ไอไม่โอ ผ่านช่อง YouTube นาดาวมิวสิกด้วยจ้า